สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะกับช่อง KappaBoi นะฮะและวันนี้อย่างที่ผมรอคอยและอย่างที่ผมได้เกริ่นและ spoil ไปนานพอสมควรนะฮะชุดนี้ก็ได้มาถึงนะฮะแล้วมันมาในแบบของ spin นะฮะหรือก็คือกงล้อนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้คือผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะ คือแบบมาดูพร้อมเพื่อนๆเลยนะฮะซึ่งในกงล้อนี้นะฮะหรือกระดานนี้ก็ได้นะมีชุดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยและมาทั้งหมดสี่ตัวเลยนะหรือก็คือสี่เซตนะ มีทั้งหัวกระเป๋าเอ่อที่ห้อยกระเป๋าคือแบบโอ้มาเยอะมาก แล้วแบบโอ้เลือกไม่ถูกจริงๆว่าจะเอาชุดไหนแต่เดี๋ยวเราไปดูทีละชุดกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างเนาะซึ่งทางด้านของชุดแรกนะฮะหรือก็คือเซต Lady of Blood นะฮะ ก็ดู ก็ดูเท่ดีนะเท่ดีนะ ชุดก็เท่ดีอ่ะผมว่าใช้ได้แล้วมันขยับด้วยประเด็น ไม่เร็วไม่เร็วเก๋ดีเก๋ดีแล้วก็ Wraith Lord นะฮะ เฮ้ยอันนี้เท่ผมชอบนะสีเขียวเนี่ย เข้ากับช่องผมด้วยเท่เท่ผมชอบผมชอบตรงที่แบบมันทำ detail มาดีนะ ถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของ Spike Demon เนาะ เฮ้ยนี่ก็เก๋นะออกเหมือนชุดแบบออกแนวแบบคล้ายกับใครเคยเล่น Monster Hunter นะจะรู้สึกเหมือนแบบออกแนวในเชิงของชุดเนกิกันเต้ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ เออคล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่ แล้วสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือ Grave Lord เนาะ ออกแนวสีขาวๆหน่อยสีขาวผสมดำเทาเนาะ เฮ้ยเท่นะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดถามว่าผมชอบอันไหนมากสุดอาจจะเป็นชุดเขียวนะ หรือไม่ก็ดำ เอาจริงๆอยากได้หมดแหละ <laughs> แต่แม่งคือแบบตั้งแปดชิ้นเลยนะที่เป็นของแดงแล้วแบบโอ้โหแม่งเอ้ยจะออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแต่นอกจากนั้นนะฮะก็จะเป็นทางด้านของหมวกกันน็อกเองเนาะ Grave Lord Helmet ก็ดูดีนะเก๋ดีผมไม่แน่ใจว่าเวอร์หนึ่งเวอร์สองจะเป็นประมาณไหนนะฮะแต่ว่า เวอร์สามก็ถือว่าดูเรียบง่ายแล้วดูสวยดีนะ ดูหรูดีดูหรูดีถัดมาก็จะเป็นทางด้านของรถ Toxic Dacia เฮ้ยสวย เฮ้ยเท่นะใช้ได้ใช้ได้ เก๋ดีเก๋ดีแล้วก็ Skeleton Knight Two Seated Motorcycle หรือก็คือมอไซค์สองที่นั่งนั่นเองเนาะ เออก็เท่ดีเท่ดีเหมือนแต่ละตัวจะมีแบบของเฉพาะของพวกเขาเนาะรถหมวกกันน็อกมอไซค์แล้วจากนั้นก็เป็นอะไรกัน เอ็ม สิบหก เอ สี่ คล้ายคล้ายปืนอัปเกรดอันนี้เลยนะอันนี้เลยนะฮะ Blood and Bone ออกธีมคล้ายๆกันเนาะถัดมาก็จะเป็นทางด้านของกระเป๋าของ Lady of Blood นั่นเองเนาะอืมอยากเห็นว่าหนึ่งว่าสองแต่ก็เข้าเข้าไปดูตอนได้เลยกันนะอย่าพูดเหมือนได้พูดเหมือนได้ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋าของนางนั่นเองเนาะถัดมาก็จะเป็นทางด้านของกระเป๋าของ Red Lord เนาะอันนี้ก็ดูเอ้ยนี่เท่นี่เท่โอ้ ไม่เลวเลยนะเนี่ยถัดมาก็จะเป็นทางด้านของกระเป๋าของ Skeleton Knight นะฮะอันนี้ก็ดูเก๋ดีนะเอ้ยแต่ทำไมถึงมีสามตัวแล้วไม่มีไอตัวขาวอะกระเป๋าของเขาโดนทอดทิ้งเหรอลูก <laughs> ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของร่มชูชีพนะฮะก็เฉยๆแหละแล้วก็กระทะเฮ้ยกระทะเก๋ เฮ้ย ผมชอบที่จับมากเลยโคตรเท่ ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ที่เป็นของรางวัลหลักๆนะฮะ ตอนที่เรากดไปดูเนาะ แต่จริงๆแล้วมันยังมีอีก อย่างเช่น smoke นะฮะ ซึ่งน่าจะต้องแลกเองเนาะใช่ไหมแลกได้แลกได้ สวยอะผมไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะ แต่ smoke ดูสวยมากเลยอะใช้ได้ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วปะก็ถ้าเกิดเราดูตรงจุดแรกนะฮะ เราต้องใช้ถึง สองพัน เหรียญเลยนะในการแลกตัวชุดแดงสักชุดหนึ่งเนาะ แม่งเอ้ย น่าจะเจ็บหนักอยู่รอบนี้ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เติมเงินไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ ยู ซี บานเบอร์เลยนะฮะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของผมด้วยนะฮะ Richman Shop นั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรสุดคุ้มอยู่นะสำหรับสายเติมหนักแล้วก็สายเติมเบาเนาะ และนอกเหนือจากนั้นเพื่อนๆก็คงรู้ดีกันอยู่แล้วนะฮะว่า Richman Shop นั้นเติมถูกเติมไวและปลอดภัยนั่นเองเนาะ ก็ยังไงก็ไปสนับสนุนกันได้นะฮะ และไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ก็ มาสักหน่อยแล้วกัน ก็คงไม่สักหน่อยคงยาวเหยียดเลยแหละคลิปคลิปนี้นะฮะ สุ่มรับแรกสุ่มรับแรก อืม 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 มันใช่เหรอวะ มันดูแย่จังอะ What? อย่างน้อยมันก็เหรียญเยอะนะ แต่แบบ What? อะไรอ่ะ ไหนลองสกิปดิ โอ้ โอเค ของไร้ประโยชน์ที่สุด แต่ก็โอเค เออ ไม่โอเค <laughs> อ่ะ รอบสุดท้ายละ ถ้าไม่ได้ก็ กลับไปเหมือนเดิมเลย ใครชนมาเนี่ย อ่า เนี่ย อ่า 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 ขอชุดแดงได้ไหมอ่ะ ขอชุดแดงหน่อยเถอะ อ๋อ ไม่นะ ไม่ ไม่ แล้วก็ไม่ โอ้ขอบคุณ รักษาน้ำใจกันไว้หน่อย กระทะเป็นของที่ผมก็อยากได้อยู่ชิ้นหนึ่งนะ ตอนนี้ได้มาสองอย่างนะฮะริมซ้ายกับริมขวา ปวดกับบาลเลย ออก ออกอะไรดีๆหน่อยอันนี้จะห้าพัน ยู ซี แล้วนะ อะไรครับเนี่ย เครียดเครียดเครียด เครียด ออก ออกอะไรดีๆสักชิ้นเถอะ ให้มันดูเหมือนแบบมีโอกาสออกอ่ะนี่คือแบบแม่งเล่นออกแต่เหรียญอะ อะไรครับเนี่ย เศร้าอ่ะ โอ้โหยับเยินจัดจ้าด นี่สินะคือดวงของผมอ่ะโอ้ขนาดเหรียญแม่งยังออกให้สอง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 สามสองสองสองสามโอ้โหจะร้องไห้คืออะไรครับเนี่ย What the fuck นี่ผมหมดไปแล้ว เจ็ดพัน ยู ซี ได้แค่ที่ห้อยกระเป๋าและกระทะหนึ่งอัน อะไรอ่ะ เกินไปจริงๆ คือถ้ามันมีชุดแดงอยู่หนึ่งชุด โอเคพอเข้าใจนะ แต่นี่คือมันมีอยู่สี่ชุดบวกกับอีกสี่หัวอะคือแบบ มันควรออกง่ายกว่านี้นิดนึงนะ คือ สำหรับคนที่แบบจะสะสมทั้งสี่ชุดอะไรเงี้ย คือแบบ ไม่หมดเป็นแสนเลยเหรอ หรือมันเป็นแค่ดวงของผม อาจจะเป็นแค่ดวงของผมก็ได้เนี่ย โอ้โห มีโอ้ อย่างอย่างน้อยมันก็เปลี่ยนให้เป็นชิ้นอื่นนะนะ แต่แบบ คือแบบของชมพูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งในเจ็ด โอเคผมอาจจะมีกระทะแล้ว แต่แบบสองในเจ็ดแม่งออกซ้ำ เป็นซ้ำที่ห่วยที่สุดด้วยที่ห้อยกระเป๋า What โอ้โห เอาสองร้อยครั้งพอนะคลิปนี้ ผมว่าผมต้องพักสักแป๊บหนึ่งอะ ถ้าเกิดผมยังสุ่มต่อไปผมว่าเจ๊งยับยับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนถามว่าผมจะเก็บ ยู ซี ที่เหลือไว้สุ่มเนี่ย เอออย่างน้อยมันก็ให้เยอะนะ แต่แบบ สองในเจ็ดแล้วแม่งซ้ำสองอัน อะไรอ่ะ นี่คือดวงของผมเหรอ What โอ้โห โคตรเซ็งเลย ก็ที่บอกไปนะฮะว่า เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ครบสองร้อยครั้งนะ แล้วจากนั้นที่เหลือผมน่าจะสุ่มไปในไลฟ์ของวันนี้ วันที่ผมถ่ายอยู่นะ หรือก็คือเมื่อวานของวันที่ผมลงคลิปนี้ โอเค ดูดี โอเค ไม่เลว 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 แต่แต่ก็ โอ้ ต้องให้บ่นสินะ ต้องให้บ่น ต้องให้บ่น <laughs> เริ่มรู้สึกดีขึ้นมานะย้ำว่าแค่เริ่มนะ ไม่ใช่ว่ารู้สึกดีนะ เพราะตอนนี้ถือว่าไม่คุ้มนะ อ่านี่น่าจะรอบสุดท้ายเลยนะ ดูซิจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าเด้อ โอเคไหมไม่ได้อะไรดีๆอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยของซ้ำมันก็กลายเป็นโทเค็นให้เราแลกได้นะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะเหมือนตอนชุดมัมมี่เลยชุดฟาโรห์นะเออเออชุดฟาโรห์ใช่อย่างที่เห็นนะฮะว่าจริงผมก็ดูได้นี่หว่าว่าของซ้ำจะได้ประมาณเท่าไหร่เนาะยิ่งแพงเท่าไหร่มันจะยิ่งได้เยอะเท่านั้นใช่ไหม แต่ก็ดาเสียมากเลยนะก็ ถ้าว่ามันเหลือจาก live stream ในวัน นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มนะแต่ก็คงไม่น่าเหลือใน live stream ของวันนี้เราก็น่าจะสุ่มหมดแหละ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยก็ แถมให้อีกสักห้าสิบไปก็แถม มันมีมันแบบมันเหมือนแบบพอดวงกำลังจะตกแล้วแบบ PUBG ก็แบบดันได้ขึ้นมาแบบเอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสุ่มต่ออีกสักหน่อยสุ่มต่ออีกสักหน่อยนี่ไงดูดิแบบโอ้โห เนี่ยมันเหมือนเหมือนเขารู้ว่าผมจะไปแล้วอะเหมือนเขารู้ เออ เหมือนรู้นะเนี่ยนี่แอบแอบตั้งกล้องอยู่ในห้องผมแบบเนี่ยไม่มีใช่ไหม skip ซ้ำถ้าอย่างเงี้ยพอสมเหตุสมผลในการซ้ำหน่อยนะเพราะว่าผมได้เยอะแล้วเอ๊ะได้ครบเลยยังวะขอขาดกระเป๋าแดงเนาะแล้วก็ smoke ใช่ขาดอยู่สองอย่าง อยากได้ smoke อยากรีวิว smoke อยากเห็น smoke skip ไม่ออกแล้วร่มเพิ่งออกเลยนะแม่งเป็นของม่วงนะเนี่ย มาอีกสองรอบนะอีกสองรอบสุดท้ายละแล้วเดี๋ยวผมไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวนะทำไมมันสองสาม สองสามสอง อะไรวะเนี่ย สงสัยจะได้ไปจริงๆแล้วแหละ โอ้โห น่าจะอืม PUBG กำลังไล่ผมแล้วแหละ เออ สองร้อยห้าสิบรอบไม่ได้ของแดงสักชิ้น วู้แย่จริงเลยเนี่ยดวงโคตรสวย แม่งเอ๋ย เมื่อกี้ผม ผมประชดเฉยๆนะคือแบบโคตรเซ็ง มันมันไม่ดีเลยนะบอกตรงๆกับการที่ต้องแบบ มันเสียเยอะขนาดนี้กับการที่ไม่ได้ชุดแดงเลยเลย กระทะสวยนี่เรา เฮ้ยชอบชอบใช้ได้ แล้วไหนดูซิหมวกกันน็อกเวลหนึ่งเฮ้ยเวลหนึ่งก็เก๋ดีนะ เวลสองอืม แล้วก็เวลสามไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว แล้วก็กระเป๋าอีกสองอันนะฮะอันนี้ก็คือเวลหนึ่ง เวลสอง เวลสามสวยดีนะผมชอบผมชอบ แล้วอันสีดำล่ะอันนี้คือเวลหนึ่ง อันนี้คือเวลสอง อันนี้ก็คือเวลสามก็สวยดีใช้ได้ผมชอบนะแต่ชอบสีเขียวมากกว่าก็ถือว่า ไม่ได้ดี เรียกว่าแย่ดีกว่านะ เรียกว่าแย่เถอะ ให้ตาย จะพยายามให้มันดูดีทำไมวะเนี่ย แล้วถ้าเกิดใครอยากดู part สองนะฮะ หรือ part หลังจากนี้ก็ไปดูย้อนหลังในไลฟ์ก็ได้ หรือว่ารออีกสักวันสองวันนี่แหละ เดี๋ยวผมจะตัดไฮไลท์มาให้ดูนะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่เข้ามารับชมกันด้วยนะ และอย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผมอีกหนึ่งครั้งนะ RICHMAN SHOP นะ ที่ทำให้คลิปนี้เป็นไปได้เนาะก็อย่าลืมไปสนับสนุนทางด้านของร้าน RICHMAN SHOP กันด้วยนะฮะ เติมถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะที่เข้ามารับชมกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย วู้ปุ่ม